ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
สัตบุรุษผู้แช่มช้อย เล่มสาม ซานเชียนเฟิงเส่ว์เขียน ปู พี ที อาร์ เอ็น แปล บทที่หนึ่งร้อยหนึ่ง งานเลี้ยงบูชาฟ้าดิน วงเล็บ ยี่สิบแปด หวยอวี๋ หมิงฉางเยี่ยนรีบไล่ตามไป เขากล่าว เจ้าจะพูดคุยก็พูดคุย เพราะเหตุใดตีข้า หากหัวข้าถูกเจ้าตีจนโง่จะทำอย่างไร หวยอวี๋ไม่สนใจเขา ยังคงเดินไปข้างหน้า หมิงฉางเยี่ยนประหลาดใจเล็กน้อย ยื่นหน้าเข้าไปกล่าว ข้าปวดหัวยิ่งนัก หวยอวี๋มองเขาแวบหนึ่ง หมิงฉางเยี่ยนเห็นการตอบสนองนั้น จึงรีบยื่นมือทั้งสองข้างกุมศีรษะตนเองเอาไว้ ยิ้มพลางกล่าว ปวดมากจริงๆ หวยอวี๋ถาม ปวดตรงไหน ตอนนี้หมิงฉางเยี่ยนกล่าวอีก ลืมไปแล้ว สรุปแล้วคือปวดมาก อาจเป็นเพราะไม่ได้กินข้าว เจ้ากินข้าวกลางวันหรือยัง ข้าเลี้ยงข้าวเจ้า หวยอวี๋กล่าว ก็ได้ หมิงฉางเยี่ยนถอยหลังหนึ่งก้าว สังเกตเขาจากบนลงล่าง เอ่ยปาก เพียงแต่เจ้าแต่งตัวเช่นนี้ ข้ามิอาจพาเจ้าออกไป หวยอวี๋กล่าว เพราะเหตุใด หมิงฉางเยี่ยนเอ่ยปาก ในใต้หล้าผู้ใดบ้างไม่รู้จักอัครมหาเสนาบดีน้อยอย่างเจ้า เจ้าควรรู้จักการปลอมตัว เข้าใจไหม มิอาจเดินอาดอาดบนถนนเป็นอันขาด หวยอวี๋กล่าว เช่นนั้นเพราะเหตุใดท่านทำได้ หมิงฉางเยี่ยนกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ นั่นเพราะข้าจอมยุทธน้อยมีญาณทิพย์ สิบกว่าปีไม่เคยเปิดเผยหน้าตา ข้าเดินบนถนนล้วนไม่มีคนสนใจข้า ถ้าหากมีคนสนใจข้าจริง หวยอวี๋เอียงหน้าเล็กน้อย ฟังคำพูดต่อไปของเขา หมิงฉางเยี่ยนลูบคาง กล่าวด้วยความตื่นเต้น นั่นอาจเป็นเพราะข้าหล่อเกินไป หนึ่งเคอให้หลัง บนสันจมูกหวยอวี๋ วางไว้ด้วยแว่นตาสีดำอันหนึ่ง ปิดใบหน้าครึ่งซีกเอาไว้ ออกจากวัดไท่เหวย พร้อมกับหมิงฉางเยี่ยน หมิงฉางเยี่ยนพาเขาไปที่แผงลอยเกาลัดคั่วน้ำตาลก่อน เถ้าแก่ของแผงลอยร้านนี้หาเงินเก่งอย่างยิ่ง กลางวันก็ไม่ไปกินข้าวเฝ้าฐานที่มั่น ขายเกาลัดอย่างมุ่งมั่นแม้ฟ้าผ่าก็ไม่ขยับ หมิงฉางเยี่ยนชั่งน้ำหนักถุงเงินในอ้อมอกเล็กน้อย ซื้อหนึ่งห่อถือไว้ในมือ ยามอู่เป็นช่วงเวลาที่กลุ่มคนกินข้าวจึงออกจากวัดไท่เหวยแล้ว เสียงคนในตลาดและตามรายทางเซ็งแซ่ หมิงฉางเยี่ยนกอดเกาลัดเอาไว้ จู่ๆมือขวาพลันถูกคนจับเอาไว้ เขาตกตะลึงยังไม่ทันตอบสนอง มือข้างนี้ก็สอดประสานห้านิ้วของเขาโดยไม่อธิบาย บนถนน พาหนะแล่นผ่านไปมา ผู้คนคลาคล่ำ ท่าทางของหวยอวีไม่สะดุดตาอย่างยิ่ง แน่นอนไม่มีผู้ใดสนใจมือที่จับจูงกันของทั้งสอง ภายใต้เสียงคนโหวกเวกเซ็งแซ่ เช่นนี้ มือข้างหนึ่งของหมิงฉางเยี่ยนกอดเกาลัดเอาไว้ มืออีกข้างหนึ่งถูกหวยอวี๋จูง เขาโซเซในฉับพลัน สีหน้าย้อมติดสีแดงเป็นวงกว้างอย่างรู้ตัวช้า ใจสื่อถึงกันนานแล้ว แต่หมิงฉางเยี่ยนไม่เคยทำพฤติกรรมสนิทสนมเช่นนี้ ในสถานที่ที่คนมากมายเพียงนี้กับเขาตอนกลางวันแสกๆ เขาตัวแข็งแทบเป็นศพเดินได้ หากมิใช่ขาทั้งสองข้างก้าวเดินอย่างยังคงรู้งาน เกรงว่าคงกระโดดไปข้างหน้า แม้กล่าวว่าเป็นจอมยุทธน้อยหมิงเลี้ยงข้าว แต่หวยอวี๋กลับเลือกเหล้าสุรา ห้องส่วนตัวชั้นสามของเหลาสุราอันดับที่หนึ่ง หวยอวี๋จูงเขาขึ้นชั้นบน ระหว่างทางหมิงฉางเยี่ยนแทบอยากสวมหมวกไผ่สาน ในใจมีความรู้สึกดีใจรางๆ ความรู้สึกประหลาดสองประเภทฉุดดึงกัน กระทั่งนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วจึงตอบสนองขึ้นมา เคราะห์ดีเกาลัดคั่วน้ำตาลในถุงกระดาษยังร้อนกุ่น หมิงฉางเยี่ยนลากจานใบหนึ่งมา เทเกาลัดไปในจานจำนวนหนึ่ง หยิบขึ้นมาหนึ่งเม็ด เริ่มแกะเปลือกอย่างยากเย็น หลังจากมาถึงจงหยวน ทางนี้แผ่นดินกว้างใหญ่ ทรัพยากรมากมายโดยแท้จริง หมิงฉางเยี่ยนอยู่มานานหลายปีเพียงนี้ มีอาหารมากมายที่ยังไม่เคยกิน อย่างเช่นเกาลัดคั่วอันนี้ คงเป็นขนมที่เพิ่งเป็นที่นิยมไม่กี่ปีหลังจากที่เขาตาย จอมยุทธน้อยหมิงไม่เคยแกะเกาลัดแต่อย่างใด จับจุดสำคัญไม่ได้ ทั้งแกะและแคะ เกาลัดที่มีขนาดเล็ก ไม่ง่ายเลยว่าเนื้อเกาลัดจะออกมาได้ หวยอวี๋เหลือบมองสภาพความเสียหายที่ด้านหน้าลำตัวจอมยุทธน้อยหมิง เกาลัดแหลกละเอียดทั้งเปลือกและเนื้อ คนผู้นี้แกะเกาลัดห่างจากเบื้องหน้าเขาหนึ่งเค่อ มิเพียงไม่ได้กิน ซ้ำยังทำเสียของไปเรื่อย มือที่ข้อต่อกระดูกชัดเจนข้างหนึ่งปรากฏอยู่ริมขอบจาน หวยอวี๋ทนดูต่อไปไม่ได้จริงๆ ยกจานมาแกะให้เขาเม็ดหนึ่ง เกาลัดที่แกะออกมาผ่านมือของฝ่ายตรงข้ามมีขนาดใหญ่ สมบูรณ์ไร้ซึ่งความเสียหาย หมิงฉางเยี่ยนตาลุกวาว แต่ก็เก็บสีหน้าทันที วิพากษ์วิจารณ์ เสียหายเล็กน้อย เมื่อกินได้ครึ่งถุง ชั้นสามยังมีคนมาอีกหลายคน ตำแหน่งที่หวยอวี๋เลือก คือตำแหน่งที่ระยะสายตากว้างที่สุดของทั้งเหล่าสุรา มองซ้ายชั้นล่างคือตลาดที่จอกแจกจอแจ มองขวาคือทิวทัศน์ทั้งเหล่าสุราอยู่ในการมองเห็น ขณะนี้คนทั้งหลายขึ้นมาบนชั้นสาม นำทางโดยเสี่ยวเอ้อ นั่งอยู่ที่ห้องด้านข้าง ซุ้มเสียงกล่าวคำของคนทั้งหลายชัดเจนอย่างยิ่ง มิใช่หมิงฉางเยี่ยนจงใจฟัง แต่พวกเขาจงใจกล่าวให้คนอื่นฟัง ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสาม แทบจะได้ยินกันทั่วทั่ว คนหนึ่งเอ่ยปาก งานเลี้ยงบูชาฟ้าดินปีนี้ อันดับหนึ่งกับอันดับสองล้วนไม่อยู่แล้ว ข้าว่าผู้ชนะเลิศ ต้องเป็นเจ้าอาวาสฉงจิ้งของเราแน่นอน หมิงฉางเยี่ยนหูขยับ ท่าทางกินเกาลัดเชื่องช้าลงเล็กน้อย เจ้าอาวาสฉงจิ้ง หวยอวี๋อธิบาย เจ้าอาวาสคนปัจจุบันของวัดต้าหาน อันดับสามของบันทึกล่องลอยแห่งยุทธภพ ในความทรงจำของเขา วัดต้าหานไม่เหมือนวัดเสี่ยวหาน ไม่เคยยุ่งเรื่องราวทางโลก หมิงฉางเยี่ยนมีความทรงจำต่อเรื่องเหล่านี้ไม่มาก เอ่ยปาก ข้าจำได้ว่าเจ้าอาวาสของวัดต้าหาน ใช่ว่าฉงจิ้งหรือ เหมือนไม่ใช่กระมัง หวยอวี๋กล่าว เปลี่ยนแล้วเมื่อสามปีก่อน หมิงฉางเยี่ยนกระจ่างแจ้งโดยพลัน มิน่าสามปีก่อน เป็นเวลาตายของเขาพอดี ระหว่างนั้นอีกคนหนึ่งก็รีบคล้อยตาม มิผิด อย่าเห็นว่าตอนนี้เจ้าอาวาสฉงจิ้งอยู่อันดับสาม แต่สองอันดับแรก บ้างตกตาย บ้างหายสาบสูญ ยังชักประกาศสิทธิปุถุชนออกมาได้หรือ ใช่แล้ว หลังหมิงฉางเยี่ยนตาย เบื้องหน้าเจ้าอาวาสก็ไม่มีสิ่งกีดขวางอีกแล้ว พวกเขามีอะไรต้องหวาดกลัว ข้าเดิมพันเงินทั้งหมดกับฉงจิ้งแล้ว รอหลังจากเขาชนะแล้ว ข้าก็จะซื้อบ้านสักหลังที่เมืองหลวง ฮ่าฮ่า มุมมองของวีรบุรุษมักเหมือนกัน ใช่แล้ว พวกเจ้าล้วนมองเห็นป่าดอกท้อเมื่อเช้าแล้วกระมัง ช่วงเช้ามีคนออกมาได้เพียงหกคน น่ากลัวจริงๆ สามชั่วยามก่อน จำนวนคนที่นักพจน์หลิ่วนับได้ ไม่ต่ำกว่าร้อยคนชัดๆ ครู่หนึ่งให้หลังมีคนกล่าวเสียงสะอื้น นี่ยังเป็นเพียงการแข่งขันสนามแรก ข้าเห็นมีคนบาดเจ็บสาหัสถอนตัวไปแล้ว ดูจากสภาพของเขา ข้าเสียดายแทนเขาจริงๆ ผ่านการแข่งขันสนามแรกอย่างยากลำบาก กลับเข้าร่วมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศไม่ได้ มีคนกล่าว ข้ามีสหายที่ทำงานในหนังสือพิมพ์รายวันแห่งยุทธภพ จากการสอบถาม เป็นไปได้มากว่า หกคนที่ชนะในเช้าวันนี้ ไม่มีสักคนเข้ารอบต่อไปได้ เพราะเหตุใด ไม่เพราะเหตุใด มีหลายคนคล้ายบาดเจ็บหนักเกินไป ที่เหลือก็ ห้องด้านข้างไม่ได้ส่งเสียง แต่กลุ่มคนกลับรู้ใจกัน งานเลี้ยงบูชาฟ้าดิน หลังการแข่งขันสนามแรก จำนวนคนที่เข้าร่วมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศได้ จำกัดเพียง สิบสอง คน การแข่งขันทุกครั้งต้องมีผู้เด่นล้ำได้รับชัยชนะ เทียบกับวันนี้ เพียงแค่ในช่วงเช้าก็ถึงเกณฑ์จำนวน หก คนแล้ว นั่นใยมิใช่ช่วงบ่ายก็เต็ม สิบสอง คนแล้ว ย่อมมิใช่ ใน หก คนนี้ไม่ต้องกล่าวถึงผู้บาดเจ็บสาหัส ต่อให้เป็นคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ ก็ไม่แน่ว่าจะมีชีวิตอยู่ถึงการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ เพียงแต่พวกเขามิตายในสนามแข่ง กลับตายด้วยการลอบสังหาร เพื่อแย่งชิงเกณฑ์จำนวน สิบสอง คน ผู้ใดจะยอมให้เศษสวะเข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ครั้นมีคนผ่านการแข่งขันสนามแรก แสดงว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้น นอกจากหลบหลีกการเข่นฆ่าในสนามแข่ง ยังต้องป้องกันแผนร้ายในลำดับต่อมา หมิงฉางเยี่ยนกล่าว ดูเหมือนปีนี้กับสี่ปีก่อนหาได้แตกต่างกันไม่ หวยอวีกล่าว สถานที่ที่มีคนอยู่ก็มีการเข่นฆ่า อาหารขึ้นโต๊ะครบถ้วน ดังคาด หวยอวีกินกับข้าวเพียงอย่างละสามคำ ก็พบเจอสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ถึงขั้นไม่กินอีกสักคำ หมิงฉางเยี่ยนทั้งเอาใจและหลอกล่อ หลอกให้เขากินหลายๆคำ หลังวางตะเกียบลง หวยอวีกล่าว ตอนเย็นก็ถึงตาท่านแล้ว สนามแรกของปีนี้จัดเตรียมได้อันตรายกว่าปีก่อน ดวงตาของเขาชำเลืองไหล่ที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อหลายวันก่อนของหมิงฉางเยี่ยน ไม่กลัวเมื่อคู่ข้าเห็นแล้วไม่มีปัญหาแล้ว สำหรับหวยอวีแล้วหมิงฉางเยี่ยนเข้าใจดีว่าในเมื่อครั้งนี้รู้ว่าต่างแดนก่อการเคลื่อนไหว เช่นนั้นเห็นได้ชัดว่างานเลี้ยงบูชาฟ้าดินทางด้านนี้ก็ไม่ได้คิดจะให้ผู้เข้าร่วมต่างแดนผ่านไปง่ายดายเพียงนั้น แต่ในเมื่อเพิ่มระดับความยากแล้วสำหรับคนทั้งหมดความยากล้วนเพิ่มขึ้นเท่ากัน หาได้เพราะหวยอวีเข้าข้างหมิงฉางเยี่ยน เขาจึงผ่อนคลายกว่าคนอื่นอยู่บ้างไม่ เมื่อมองดูลักษณะนิ่งเงียบของหวยอวี หมิงฉางเยี่ยนก็กล่าวอีก ข้าคือผู้ใด ไม่เป็นไร รับรองว่าเข้าไปตอนเย็นข้าจะไม่ถลอกแม้แต่ผิวหนัง หัวอินฉาง หวยอวีเอ่ยปากในที่สุด หากพบเจอนางอีก อย่าใช้ไม้แข็ง นางอยากทำอะไรก็ยังไม่แน่ชัด เมื่อได้ยินหมิงฉางเยี่ยนลูบคาง วันเวลาเหล่านี้เขาเองก็ครุ่นคิดและหวนระลึกไม่หยุด สำหรับหัวอินฉาง เขาไม่รู้ว่าเป็นตนเองไม่เข้าใจนาง หรือว่าสิ่งที่ตนเองคาดเดาไม่เป็นความจริง หมู่นี้เนื่องเพราะงานเลี้ยงบูชาฟ้าดิน นางจึงหยุดพักนานเพียงนี้ ราวกับกำลังสั่งสมกำลังก็ไม่ปาน ข้ากำลังคิดว่านางคิดจะ อะไร หมิงฉางเยี่ยนขยับไปกล่าวอะไรเบาๆข้างหูหวยอวี๋ แล้วจึงแยกออก หลังมื้ออาหารขณะถึงปากประตูวัดไท่เหวย คนทั้งสองจากกันชั่วคราว หมิงฉางเยี่ยนสวมหมวกไผ่สาน ปล่อยผ้าโปร่งดำลง เขาหาได้เดินไปยังอัฒจันทร์ชมการต่อสู้ไม่ แต่เดินไปหลังเวที เวลาบนป้ายคำสั่งทองเหลือง คือเวลาที่ท้องฟ้ากำลังจะมืด หมิงฉางเยี่ยนถูกจัดอยู่สนามที่สี่ในตอนบ่าย เขาถือโอกาสคล้านที่จะไปอัฒจันทร์ชมการต่อสู้ เพื่อมิให้ประเดี๋ยวยังต้องเบียดลงมาจากบนอัฒจันทร์ ช่างเปลืองแรงกายแรงใจโดยแท้ เพิ่งถึงจุดรอคอย หมิงฉางเยี่ยนก็พบคนคุ้นเคยผู้หนึ่ง ก้วยจือหวังแต่งกายเหมือนกันกับเขา พี่หมิง หมิงฉางเยี่ยนประสานมือกล่าว พี่ก้วยจือ ก้วยจือหวังยิ้มพลางกล่าว ข้าคิดว่ามีเพียงข้ามาเร็วเพียงนี้ คิดไม่ถึงว่าพี่หมิงท่านเองก็รออยู่แต่เนิ่นๆ ตอนเช้ามองดูการแข่งขันเหล่านี้ ท่านเข้าใจหมอกดอกท้อมากเท่าใด ป่าดอกท้อช่วงเช้าผ่านไป เพียงแต่ตอนกลางวัน ป่าดอกท้อก็มีฉายาว่าหมอกดอกท้อแล้ว หมิงฉางเยี่ยนกล่าวเข้าใจพอสังเขป ก้วยจือหวังหมายกอดคอโอบไหล่เขา กลับไม่คาดว่ายังไม่ทันวางมือบนไหล่เขา ก็มีเสียงร้องอุทานเสียงหนึ่ง เจ้าดู ผู้นั้นคือโอหยางปู้ป้ายไม่ใช่หรือ เขาเองก็มาเร็วเพียงนี้ ก้วยจือหวังผู้นี้ไม่สนใจต่อเรื่องของตัวเอง กับสนใจต่อเรื่องของคนอื่นยิ่งนัก พอกล่าวจบก็เอ่ยปากอีก พี่หมิง ท่านรีบดู นอกจากโอหยางปู้ป้าย คนในกลุ่มสี่ของพวกเราล้วนมาหมดแล้ว กลุ่มสี่ก็คือกลุ่มวิญญูชนแห่งห้วงคำหนึ่งที่น่าขันกลุ่มนี้ งานเลี้ยงบูชาฟ้าดินปีนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจ ไม่ดูสิ่งอื่นใด ดูเพียงวิญญูชนแห่งห้วงคำหนึ่ง หลายสิบคนนี้รวมตัวกันเข่นฆ่ากันเอง เดิมทีวิญญูชนแห่งห้วงคำหนึ่งที่ปลอมตัวในยุทธภพก็เพียงพอที่จะชวนให้พูดไม่ออกบอกไม่ถูกอยู่แล้ว ตอนนี้วิญญูชนแห่งห้วงคำหนึ่ง ยังรวมตัวกันเป็นกลุ่มอย่างไร้ยางอาย หมายมาเข้าร่วมงานเลี้ยงบูชาฟ้าดิน มิใช่ทำให้ผู้กล้าในยุทธภพหัวเราะฟันร่วงหมิงฉางเยี่ยนหมดคำจะกล่าวครู่หนึ่ง กล่าวในใจว่า ข้ากลับไม่รู้ว่ามีมากเพียงนี้ ที่แท้ผู้ที่มองเห็นตรงปากประตูวัดไท่เหวยวันนี้ เป็นเพียงกลุ่มเล็กๆในนั้น ก้วยจือหวังอยากพูดคุยกับเขา หมิงฉางเยี่ยนรู้สึกเบื่อหน่ายถึงขีดสุด ไม่ว่าเขากล่าวอะไร หมิงฉางเยี่ยนล้วนค้านที่จะสนใจ สามสนามให้หลัง ในที่สุดก็ถึงเวลาเหล่าวิญญูชนแห่งห้วงคำหนึ่งแสดงฝีมือแล้ว กลุ่มผู้เข้าแข่งขันลงสนาม โบกธงร้องตะโกน ตีกลองข่มขวัญ น่าเกรงขามอย่างยิ่ง เหล่าวิญญูชนแห่งห้วงคำหนึ่งลงสนาม เสียงหัวเราะเกรียวกราวทั่วทั้งสนาม เปลี่ยนแปลงบรรยากาศตึงเครียดก่อนหน้า แม้กระทั่งผู้บรรยายทั้งสอง เสี่ยวชุ่ยกับเสี่ยวหลัน ยามนี้พวกเขาก็โล่งอกแล้ว เมื่อโคจรกำลังภายในจนเพียงพอแล้ว เสี่ยวชุ่ยกล่าว ดูเหมือนวิญญูชนแห่งห้วงคำหนึ่งเหล่านี้มีความมั่นใจยิ่งนัก เสี่ยวหลันกล่าว เหล่าชุ่ย เจ้าลองเดา กลุ่มนี้จะมีผู้ที่เดินออกมาจากในหมอกดอกท้อได้กี่คน เสี่ยวชุ่ยตอบ ตามความเห็นข้า ในเมื่อทุกคนล้วนเป็นวิญญูชนแห่งห้วงคำหนึ่ง เช่นนั้นย่อมรับมือกับหมอกดอกท้อเล็กๆนี้ได้ คงมิอาจกล่าวอะไรได้ ออกมาได้หมดกระมัง สิ้นคำพูดนี้ทั้งสนามหัวเราะเกรียวกราว คนผู้หนึ่งตะโกนเสียงดังอยู่บนอัฒจันทร์ ยังบอกว่าเป็นวิญญูชนแห่งห้วงคำหนึ่งอีก ข้าว่านะ หากหมิงฉางเยี่ยนรู้ว่าเศษสวะเหล่านี้ปลอมตัวเป็นเขา ต้องลุกขึ้นจากโลงศพเป็นแน่ หมิงฉางเยี่ยนลูบคาง ไม่วิพากษ์วิจารณ์ ก้วยจือหวังส่งเสียงถุย ด่าทอ ตาสุนัขประเมินคนต่ำ แม้ปากกำลังด่าคน แต่ในใจกลับไร้ซึ่งความมั่นใจ อันที่จริง ถึงแม้คนในยุทธภพหัวเราะเยาะพวกเขา พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ แต่ว่านี่ก็คือเรื่องจริง ยามบ่าย คนที่ออกมาจากหมอกดอกท้อกลับมีเพียงคนเดียว คนผู้นี้ล้วนมิอาจบอกว่าออกมา แต่กระแทกลงบนพื้นอย่างแรง ก้วยจือหวังก้าวเดินอย่างเบาหวิว ขยับเข้าใกล้หมิงฉางเยี่ยนเล็กน้อย อดไม่ได้ที่จะกล่าว พี่หมิง ข้าว่าป่าดอกท้อนี้อันตรายยิ่งนัก ได้ยินว่ามือดีหลายคนของหุบเขาหมีหมี ล้วนถูกฝังอยู่ในป่าผืนนี้แล้ว กลุ่มคนยืนนิ่ง จากหลังเวทีเข้าสู่หมอกดอกท้อยังต้องผ่านประตูใหญ่บานหนึ่ง ประตูใหญ่บานนี้ดูแลโดยคนของหนังสือพิมพ์รายวันแห่งยุทธภพ งานเลี้ยงบูชาฟ้าดินสถานศึกษากระยางขาวรับผิดชอบเต็มอำนาจ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่เฝ้ารักษาอยู่ทุกแห่งล้วนเป็นคนของลิ่วข่วง ประตูใหญ่ยังไม่เปิด มุมมองโดยรอบไม่มากนัก กอบกับหลังยามเย็นผ่านพ้นม่านวิกาลก็จะคลี่กลาง ขับให้บรรยากาศรอบกายประหลาดกว่าเดิม วิญญูชนแห่งห้วงคำหนึ่ง อดไม่ได้ที่จำเลิกม่านแหวกออก เผยหน้าปรุออกมา เขากล่าวอย่างขมขื่น พวกเจ้าได้ยินหรือไม่ วันนี้ในหมอกดอกท้อ คร่าชีวิตยอดฝีมือของยุทธภพหลายคนแล้ว ก้วยจือหวังกล่าว ข้าย่อมได้ยินแล้ว แต่ก็มาถึงที่นี่แล้ว ยังให้เจ้าเปลี่ยนใจได้หรือ เจ้าลองดูพี่ปู้ป้าย ขลาดกลัวสักนิดไหม กลุ่มคนมองไป โอหยางปู้ป้ายยืนค้ำฟ้าปักพสุธา สายตาแน่วแน่ ความกล้าหาญเช่นนี้ทำให้กลุ่มคนต่างฮึกเหิม ในระหว่างพูดคุยไม่กี่คำ ประตูใหญ่ของวัดไท่เหวยก็เปิดออกด้วยเสียงดังสนั่นในที่สุด เบื้องหน้ากลุ่มคน บุปผาโปรยปลาย หมอกดอกท้ออยู่ในระยะใกล้เพียงร้อยลี้ โอหยางปู้ป้ายเดินไปข้างหน้าเป็นคนแรก ก้วยจือหวังติดตามหมิงฉางเยี่ยน กล่าว พี่หมิง ท่านไม่กลัวจริงๆ หรือว่าแสร้งไม่กลัว เวลานี้อย่าอวดเก่งเป็นอันขาด หมิงฉางเยี่ยนกล่าวด้วยความเฉยชา หมอกดอกท้อมีอะไรน่ากลัว ฟังจากน้ำเสียงเขา ช่างทะนงโดยแท้จริง ก้วยจือหวังกล่าว นี่ เวลานี้แล้ว ท่านยังกล่าวคำพูดที่ชวนให้ผู้คนเกลียดชังเหล่านี้อีก ช่างเถอะ ข้ารู้ว่าเดิมนิสัยท่านก็เป็นเช่นนี้ ไม่อยากคิดเล็กคิดน้อยกับท่านมาก หมิงฉางเยี่ยนพลันบังเกิดความสนใจ ชะลอฝีเท้า รอก้วยจือหวังครึ่งก้าว ท่านคงรู้ว่าคนที่เข้าไปในหมอกดอกท้อวันนี้ ผู้ที่ใช้เวลาสั้นที่สุดคือใคร ก้วยจือหวังกล่าว ท่านหมายถึงผู้ที่ออกมาเร็วที่สุดหรือ คงเป็นสตรีอสรพิษแห่งแคว้นป่ายนางนั้น ข้าไม่รู้จักนาง แต่ข้ารู้ว่านางคือบุคคลอันดับที่หกของบันทึกล่องลอยแห่งยุทธภพ ผู้ที่ออกมาก่อนล้วนเป็นคนต่างแดนเสียส่วนใหญ่ เขาหยุดพักครู่หนึ่ง กล่าวด้วยความแค้นอีก เพียงแต่เพิ่งเป็นวันแรกเท่านั้น คนป่าเถื่อนต่างแดนเหล่านั้นก็ดูถูกจงหยวนของพวกเราไปทั่ว ถุย พฤติกรรมน่ารังเกียจอะไรกัน ท่านคงไม่ทราบว่าพวกเขาอยู่บนอัฒจันทร์ชมการต่อสู้โอหังเพียงใด ราวกับว่าผ่านการแข่งขันสนามแรกนี้ก็ได้รับชัยชนะแล้ว ข่มคนจงหยวนของเราไปทั่วทุกที่ แต่ละคนโอ้อวดตัวเองจนเกินจริง นี่ข้าว่านะ จงหยวนเองก็น่าผิดหวังจริงๆ วันแรกก็ทำพวกเราขายหน้าหมดแล้ว สำนักที่น่ารำคาญเหล่านั้นล้วนเสียข้าวสุกหรือไม่ หมิงฉางเยี่ยนกล่าว ท่านยังไม่ได้ตอบคำถามของข้าเลย ผู้ใช้เวลาสั้นที่สุดคือเวลาเท่าใด หึ ใช้เวลาครึ่งชั่วยามจึงออกมา หากหมิงฉางเยี่ยนยังมีชีวิตอยู่ หนึ่งก้านธูปก็ออกมาแล้ว หมิงฉางเยี่ยนกล่าว หนึ่งก้านธูปไม่ถูกกระมัง ก้วยจือหวังครุ่นคิดอย่างรอบคอบเล็กน้อย กล่าวตามความจริง เป็นไปไม่ได้ หนึ่งก้านธูปก็เต็มที่แล้ว เขาคือใคร เขาคงเป็นอันดับหนึ่งในใต้หล้า หมิงฉางเยี่ยนแย้มยิ้มเล็กน้อย กล่าว ข้าหมายถึงครึ่งก้านธูปก็เพียงพอ ยามนี้โอหยางปู้ป้ายสะกิดปลายเท้า เอามือไพล่หลัง ประดุจเงามายากลุ่มหนึ่ง หายวับไปในป่าดอกท้อ ตัวคนเข้าไปในหมอกดอกท้อแล้ว ซุ้มเสียงของเขากลับยังคงถ่ายทอดออกมา เขาทิ้งท้ายคำพูดไว้ประโยคหนึ่ง ขณะพบหน้าอีกครั้ง ข้าไม่มีทางลงมือโดยไว้ไมตรี กลุ่มคนจับจ้องมองหน้ากัน คล้ายมีความคิดล่าถอย หมิงฉางเยี่ยนปล่อยผ้าโปร่งดำบนหมวกไผ่สานลง เดินไปในหมอกดอกท้อ ก้วยจือหวังกล่าว นี่พี่หมิง ท่านยังไม่ได้ถืออาวุธเลย ใช้ดาบหรือว่ากระบี่เล่า หมิงฉางเยี่ยนโบกมือก่อนกล่าว ไม่ต้อง เขาแวบเข้าไปในหมอกดอกท้อ คล้ายเดินเล่นในลานบ้าน พอเดินผ่านกิ่งดอกท้อ ก็หักดอกท้อกิ่งหนึ่งมาถือไว้ในมือ
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ